มาค่ะ มันจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้ว อี พี ที่สี่นะคะสำหรับนักเรียนที่เรียนแบบออนไลน์นะคะ อ่ะ มาเจอหน้าที่ หนึ่งร้อยห้า นะ ให้นักเรียนเปิดไปที่ หนึ่งร้อย ไปนะคะ อ่ะ Can you find nine words นะคะ ให้นักเรียนหาคำศัพท์ในตารางคำ โดยขีดเส้นล้อมรอบคำศัพท์ที่หาพบ อันเนี้ยนักเรียนต้องจำคำศัพท์ให้ได้และแม่นด้วยอืม อย่างอันเนี้ยเขาบอกว่ามีคำว่า pink เนาะ แล้วก็มีคำว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวเชื่อหาให้ก็ได้ แล้วก็มีคำว่า น่าจะมีคำว่า yellow แหละ อ่ะ แน่นอนอันหนึ่งและ favorite เดี๋ยว teacher เขียนไว้ให้นะคะ favorite แล้วนักเรียนก็หาแบบนี้เลย อย่างคำว่า pink ใช่ไหมหนูก็ไปหาคำว่า P I N K อยู่ไหน มันมีได้ทั้งแนวนอนแบบนี้ หรือแนวตั้งก็ได้ หรือแนวเฉียงแบบนี้ก็ได้นะ มันมีได้เยอะแยะเลย เดี๋ยวลบก่อนนะจ๊ะอ่ะโอเค ตอนนี้มาดูกัน มีคำว่า favorite และหนึ่ง แล้วก็มีคำว่า red ละหนึ่งนะคะ แล้วก็อ่ามีคำว่า green ใครที่หาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะลูก แล้วก็มีคำว่า color นะคะ เด็กๆอาจจะตาลายกันนิดนึงเนาะ teacher ยังตาลายเลย <laughs> คำว่าอะไรอีกอืมเดี๋ยวนะอ๋อ yellow orange นะคะ orange แล้วก็ white อันนี้ teacher ก็ทำพร้อมนักเรียนเนี่ยแหละ teacher ไม่ได้ไปดูเฉลยมาก่อนด้วยแหละ ตามนี้แหละ เนาะ ไม่น่าจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่า blue สี blue จะไม่มีเลยหรอ B L U E เนี่ย หาตัว B ก่อน B มีตรงไหนบ้าง อ่า มี B L A C K และหนึ่ง อ่า ก็มี B L U E อ่า หมดแล้ว ก็คือ น่าจะมีเท่านี้แหละ หรือใครหาได้มากกว่านี้ก็หาได้นะลูกนะ โอเค นักเรียนสามารถจดตรงข้างล่างนี้ไปก่อนเลยแล้วนักเรียนค่อยไปไล่หาด้านบนนี้นะคะ เนี่ยค่อยหาด้านบนนี้ อ่ะไปกันต่อเลย ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็น เอ่อในเรื่องของ โห ให้นักเรียนเขียนสิ่งของในชั้นเรียนเลยนะ แล้วระบายสีนี่ค่อนข้างที่จะเยอะนะเนี่ย อืม จริงๆ teacher ควรที่จะเอาเมื่อกี้นี้ไปไว้ที่ที่แล้วเนาะไม่เป็นไรอ่ะให้นักเรียนนะคะ เขียนลงไป ซึ่งอันเนี้ยหน้าเนี้ย เอ่อ เราสามารถไปดูหน้านี้ได้เลยแป๊บนึงนะ teacher ขอไปเปิดหนังสือแป๊บนึง อ่ะมาแล้ว นักเรียนจำได้ปะโอ้โหโทษโทษโทษค่ะ นักเรียนจำได้ไหมที่เราเคยเรียนเกี่ยวกับเรื่อง My Classroom นะ มันจะมีอยู่หน้าหนึ่ง ที่แบบเป็นหน้าที่แบบว่า โอ้เยอะแยะไปหมดเลยอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ หน้าที่ สี่สิบหก นะ นักเรียนสามารถไปดู ดูหน้าที่ สี่สิบหก ได้เลยนะคะทุกคน หน้าสี่สิบหกมันก็จะมีเป็นคำศัพท์เนาะ ภาษาอังกฤษนี่แหละหาได้เลยมันจะมีอยู่นะคะ นักเรียนเขียนแล้วก็ระบายสีสวยงามเลย แล้วก็อีกหน้าหนึ่งหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเลือกสีที่ตนเองชื่นชอบนะคะมาสามสี แล้วเขียนชื่อลงไปในช่องว่าง แล้วก็วาดภาพนะ ภาพสัตว์หรือสิ่งของอะไรก็ได้ ที่มันตรงกับรูปของเรา เอ้ย ที่มันตรงกับสีของเราเนาะที่เราชอบเนี่ย อย่างเช่นชอบกระต่าย กระต่ายมันต้องสีขาวถูกต้องไหมลูกเราก็ต้องเขียนไว้ แต่เราชอบสีขาวปะล่ะถ้าเราชอบสีขาวก็ใส่เลย แล้วก็วาดรูปกระต่ายไปนะคะหนึ่งตัว กระต่ายของ teacher ไม่อยากวาดเลย จินตนาการ teacher ก็ไม่เลิศอะ ของกระต่ายแบบนี้นะคะ โอ้โห เอาเอาแค่หน้าไปก่อน แล้วกระต่ายมีฟันเนี่ย เนี่ยเพราะว่ากระต่ายก็ระบายสีขาวไปนะคะ อะไรก็แล้วแต่นะคะสามรูปสามสีเลย ไปกันต่อ อ่าโอเค อันนี้จบแล้ว จบ อี พี ที่สี่นะ เนี่ย แค่นี้แล้วเมื่อกี้จะเป็น อี พี ที่ห้านะ ที่เชื่อลืมเปลี่ยนโอเค ก็ไปกันละ บ๊ายบายนะ เดี๋ยวไว้มาเจอคลิปสุดท้ายก็จะจบเรื่องเกี่ยวกับ My Favorite Color แล้วนะคะ ใครที่อยู่บ้านก็อย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนนะคะลูก โอเค goodbye ค่ะ